แค่นี้ก็ประหยัดงบ
ช้อนก็ยังประหยัดอีกเหรอ
ไม่มีใคร ต้องช้อนก็ไม่มีแล้วเอามือหยิบกินกัน
โอ้โหเวรแท้ๆเนาะ
รันทดลำบากลำบาก
ทีเนี้ยพอไม่มีช้อนก็เปลืองกระดาษเช็ดชู่กันอีกเนี่ย
เข้าเพลงดีกว่าพี่ปิงเราพูดกันเยอะมาก
นิดนึงนะครับผมนานๆเจอกันทีอ่ะช่วงนี้แล้วกันนะครับบทเพลงช้าๆเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ค่ะพูดคุยกัน ค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมหรือยังจ๊ะ กาญจนบุรีจ๋า โอ้โหไม่ได้เลยถ้างี้ไม่ได้เลยแพ้ทุกจังหวัดเลยแม่แจงคะ เอาใหม่เอาใหม่ กาญจนบุรีจ๋า ทองผาภูมิจ๋า โอ้โห พร้อมไหมจ๊ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ ใครโอ้โหมายืนหล่ออะไรอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะพี่ปิง
สวัสดีค่ะลูกถอนสายบัวด้วย
ยอเลยใช่
นะครับผม
ขอโทษนะคะ
นี่ นะครับผมพี่น้องชาวทองผาภูมิถือว่าเป็นผู้เรียนดังด้วยนะครับ นี่ ท่านรองนะครับผม
โอ้มาดูหนูโดยเฉพาะตรงนี้เหรอคะ
โอ้โห
โอ้ย
จากไหนเนาะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตโอ้โห
ไว้ ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อภูเก็ต
ภูเก็ตฮะภูเก็ตฮะ
คุณพ่อคะหนูขอไปเที่ยวภูเก็ตด้วยได้ไหมคะคุณนิวคะเดี๋ยวหนูร้องเสร็จหนูกลับกับเขาเลยนะ
ได้ <laughs>
หนูไปภูเก็ตวันที่21 กุมภาพันธ์
21 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมนี่เดี๋
ใช่ พี่นิวบอก ค่ะ
ยวพ่ออยู่เมืองกาญไม่ไปแล้วภูเก็ตนะครับ
อ้าว
<laughs> นี่เดินทางมาจาก
พี่ปิงคะหนูว่าสลับที่กันดีกว่าหนูไม่ถนัดค่ะ
นี่นะครับไม่ถนัดใช่ไหม
แค่พ่อแม่แม่ทางนู้นขยับเข้ามาอยู่ด้านหน้าด้วยกันไหมคะมันเหงามากเลยอ่ะ ข้างหลังนั้นทำไมไปนั่งไกลจังคะ มานั่งนี่มานั่งหน้านี่
นี่นะครับผม
ทำไมย่านี้เดี๋ยววันหลังหนูว่าเรามีธุรกิจเพิ่มละ
อะไรจ๊ะ
เอาเสื้อพี่ปิง
เสือ
ปล่อยเช่าเลย
อ่า
หน้าเวทีว่างๆอย่างเงี้ยเราก็เอาเสื้อปูแล้วก็นั่งกัน ดีปะ
นี
พี่ปิงว่าไง่คะ
แม่มอบรางวัลให้ก่อนนะครับผม
อ๋อ พี่ปิงอ่ะเชิญค่ะ
แน่โน้นให้หนูนั่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ให้พี่ไม่คืนหรอกนะ
ว่านะ ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับผมก็หลายๆบทเพลงที่น้องจะมอบให้ช้าบ้างเร็วบ้างเนาะเดี๋ยวแม่ๆก็ติดตามกันแต่เพลงเร็วก็สนุกกันได้หน้าเวทีนี่ของเว้นที่ไว้ให้แล้ว
ค่ะ จริงเหรอคะ
วันนี้ถือว่าเป็นงานบุญ
อ๋อคือเว้นที่ไว้เพื่อให้
ให้มาดิ้นกันนะครับผม
เต้น ให้มาเลยนะ
ดิ้น
ดิ้น
ภาษา
เดี๋ยววันนี้พี่ปิงบอกว่าพี่ปิงอ่ะถ้าหนูร้องเพลงเร็วอ่ะพี่ปิงอ่ะจะตีลังกาให้ดูสามตลบจริงปะ
จาก อย่าไปพูดอย่างนั้น
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวเป็นอัมพาต
แต่เสียงปรบมือให้พี่ปิงตีลังกาหน่อยจ้า
<laughs> นะครับ
อาเชิญค่ะ
แหมยัง ไม่เจอกันนานนะครับผมจะให้เราตีลังกาซะแล้ว
คิดถึงนะคะ
<laughs> นะครับอ่ะนิดนึง
ค่ะ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้า
สวัสด
นะครับผม
ีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านทุกช่องเลยนะคะไลฟ์สดไม่รู้ว่าช่องหลักหนูมีกี่คนแล้วน่าจะประมาณ
ไลฟ์สด นะ และแน่นอน
อะไรนะคะ
แนะนำตัวหน่อยนิดนึง
ค่ะ 10,000 กว่าคนสวัสดีนะคะช่องต้นข้าวสุปรียา Official
อ่า
แล้วก็อย่างแรกต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68
อ่า
สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเลย
พี่ปิงค่ะ
ว่าไงลูก
วันนี้คุณนิวบอกว่า
ว่าไง
เป็นงานที่เราควรที่จะมามากๆ
เพราะ
เพราะว่าเป็นการสร้างหอพัก
นี่
ให้กับนักเรียน
ใช
ที่ม่ีบ้านทางไกล
ถูกต้องฮะ
จะได้มา อยู่หอพักโรงเรียนนะคะ
ใช่
โครงการดีๆแบบนี้นะคะ
<laughs> ครับ
โดยท่านผอ.สินพิสุทธิ์
ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ท่านคณะกรรมการอื่นๆหลายท่านนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอด้วย
นี่ ท่านสส ด้วย
ค่ะท่านสสด้วยหน่วยงานราชการทุกหน่วยเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องฮะ
ค่ะได้ร่วมทำบุญกัน
ใช่
สร้างสิ่งดีๆนะคะให้กับโรงเรียนทองผาภูมินะคะนำโดย
ถูกต้องฮะ
ท่านผู้อำนวยการนะคะสิงห์พิสุทธิ์
นี่
เสียงปรบมือดังๆให้ท่านผู้อำนวยการหน่อยจ้า
ครับผม
แล้วก็คณะ
เพราะว่าละแวกนี้จะมีหลายๆสถานที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางโบออง
อ๋อ
นะครับก็ต้องนั่งเรือออกมา
จริงเหรอคะ
จริงฮะนี่พวกเราเคยไปเล่นมาแล้ว3
เฮ้ย
วัน 3 คืนตัดออกจากครอบครัวไปเลย
จริงเหรอต้องนั่งเรือเลยเหรอคะพี่ปิงเล่าให้ฟังหน่อย
ไปสักครั้งหนึ่งลูกมันจะเขาจะมีงานปีลูก
อ๋อค่ะ
งานปีงานประจำปีเนี่ยจัด 3 วัน
งานประจำปี ทำไมเขาไม่เห็นจ้างหนูเลย
ใช่ โอ้ขอให้อยากไปเถอะนะ
งานประจำปีเขา
เดี๋ยวบอกท่านนายอำเภอเดี๋ยวนายอำเภอจ้างนั่งเรือไป ประมาณ 1 ชั่วโมง
จ้างหนู โอ้
นี่
น่าสนุกหนูชอบ
<laughs>
ก็หนูขอบคุณ ผู้บริหารนะคะที่มาในวันนี้ด้วยนะคะมีหลายท่านด้วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการหงดีนะคะศรีเสน
นี่
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิรังสีนะคะเสียงปรบมือให้ท่านผอ.ด้วยจ้า
ใช่ อยู่ไหนเนาะ
อยู่ไหนนะคะ ท่านผอ.ยงยุทธ
นี่
สงพยมด้วยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลจ้าเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับ นี่
ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทองผาภูมิใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ปัจจุบันนี้ท่านอยู่เทพมงคลนะคะ
ใช่
แล้วก็ท่านผอ.
ใครฮะ
นาริศค่ะท่านผอ.นาริศ
นาริศนี่นะครับ
ใช่สังขบุรีนะคะเสียงปรบมือให้ท่านผอ.ด้วย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะท่านผอ.
ท่านผอ.โรงเรียน นักร้องคนเมื่อกี้
เจนกวี
ผอ.
เจนกวี
ค่ะโห
นี่
คุณนิวบอกว่า
ร้องเพลงเพราะ
เดี๋ยวจะจ้างผอ.เจนกวีไปด้วย
<laughs>
หนูว่านะ ถ้าคุณนิวจ้างไปอะตกงานแน่เลย
อ่า <laughs> เด็กปั้นอาจารย์นิวครับคนใหม่
ร้องดีมากเลยค่ะเมื่อกี้ได้ฟังอยู่แล้วก็ผอ.อีกหลายๆท่านเลยนะผอ.
<laughs> ครับ ครับ เนาะ
แม่หนูด้วยนะคะค่ะ
นี่ นะครับ
แล้วก็ท่านผู้อำนวยการอีกหลายท่านแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ พี่บิงเป็นไงไม่เจอกันหลายวันเลย
พี่ก็คิดถึงนะครับผม
คิดถึงใคร
คิดถึงแม่แม่คิดถึงแฟนเพลง
อ๋อ
คิดถึงย่านีด้วยย่านีไม่ได้เต้นหน้าเวทีให้ดูหลายงานแล้ว
และที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ก็คิดถึงน้องด้วย
อ๋อคิดถึงเหมือนกันค่ะ
นะครับผม ขอให้น้องจ้างกับพี่ไปทุกงานแล้ว
คุณนิวเนี่ยขี้งกเลยเนี่ยให้หนูทอกให้หนูแบบพูดคนเดียวตลอดเพราะว่าขี้เหนียว
<laughs> อ่า ขี้เหนียว
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้แบบว่าไม่ยอมหนูอ่ะคือหนูแบบหนูเป็นคนขี้ร้อนแล้วหนูก็จะแบบว่าชอบกินร้านอาหารใช่ไหมคะก็เวลานั่นแบบอากาศมันร้อน
อ่า ใช่ ห้องแอร์เนาะ
ใช่แล้วทีเนี้ยคุณนิวก็จะแบบว่า
เป็นไงฮะ
แวะเซเว่นนี่แหละดีแล้ว
เอาห้องแอร์เหมือนกัน
สบายดี หนูก็ว่างั้นแหละแล้วเดี๋ยวนี้นะคะสั่งข้าวกล่อง
ใช่
กินบนรถ
แล้วเป็นไงฮะ
ไม่มีช้อนไม่อร่อย
เซเว่นไหนเนี่ย
แค่นี้ก็ประหยัดงบ
ช้อนก็ยังประหยัดอีกเหรอ
ไม่มีใคร ต้องช้อนก็ไม่มีต้องเอามือหยิบกินกัน
โอ้โหเวรแท้ๆเนาะ
รันทดลำบากลำบาก
ทีเนี้ยพอไม่มีช้อนก็เปลืองกระดาษเช็ดชู่กันอีกเนี่ย
เข้าเพลงดีกว่าพี่บิงเราพูดกันเยอะมาก
นิดนึงนะครับผมนานๆเจอกันทีอ่ะช่วงนี้แล้วกันนะครับบทเพลงช้าๆเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ พูดคุยกัน ค่ะ
หนึ่งบทเพลงที่ถือว่าเป็นเพลงประจำตัวน้องต้นข้าวเลย
ค่ะสาวนครชัยศรีค่ะ
สาว ถูกต้องครับ